สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับหรือว่าที่จะรู้จักกันดีก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ด้านหน้าผมตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของภาพเขียนนะเกี่ยวกับ ข้อห้ามหรือว่าคำเตือนต่างๆครับในการใช้รถไฟนะครับ เพราะว่าจะมีการทำเป็นภาพวาดนะครับ ภาพวาดระบายสีครับก็จะมีหลายภาพให้ได้ชมกันนะครับก็ตั้งอยู่ในโซนจุดที่ ชานชาลาบริเวณช่วงชานชาลาที่5ครับจุดที่จะขึ้นรถไฟนะฮะ นะครับ ก็จะมีภาพคำเตือนต่างๆครับในภาพแรกนี่ก็จะเป็นภาพคำเตือนที่เขียนว่า นั่งรถอย่าชะโงกหน้าต่างนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจเกิดอันตรายได้นะฮะ อุบัติเหตุถ้ายื่นหัวไปเนี่ยอาจจะไปชนพวกสิ่งของก็อาจจะเกิดการสูญเสียชีวิตหรือว่าอุบัติเหตุ บาดเจ็บสาหัสอะไรขึ้นมาได้ครับ ภาพที่2นี่ก็คือภาพ ก็คือคำเตือนสำหรับคนที่อยู่บริเวณริมทางรถไฟนะครับเวลารถไฟวิ่งผ่านนะก็อย่าไปขว้างปาพวกขบวนรถนะฮะก็เคยมีนะครับพวกเป็นพวกแบบวัยรุ่นนะครับยังเกรียนๆอยู่นะครับก็ มักจะเอาของเนี่ยโยนใส่พวกขบวนรถไฟนะครับเพื่อความสนุกแต่ก็ห้ามทำนะครับข้อที่3นี่ก็คืออย่าทำลาย อุปกรณ์สื่อสารนะครับ ก็จะมีหลายภาพเลยนะครับ ภาพตรงนี้นี่ก็อย่านำสัตว์นะครับไปเลี้ยงบนทางรถไฟครับก็เป็นคำเตือนสำหรับพวกบรรดาชาวไร่ชาวนาหรือว่าเกษตรกรนะครับ บางทีนี่นำวัวนำควายมาบริเวณริมทางรถไฟก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะฮะ อย่าเดินชิดทางรถไฟนะครับ ภาพต่อไปนี่ก็จะเป็นในส่วนของข้ามทางเมื่อมีรถ บังระวังรถสวนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของอย่าโดยสารบนหลังคารถนะครับ ภาพต่อมานี่ก็จะเป็นในส่วนของอย่ายืนที่บันไดรถนะครับจะปะทะกับสะพานได้นะฮะก็อาจจะเกิดอันตรายครับ เนี่ยก็จะมีข้อคำเตือนต่างๆครับเป็นข้อห้ามนะครับ อย่ายืนชิดขอบชานจะถูกรถชนนะครับ อย่าเดินข้ามสะพานรถไฟครับเนี่ยครับดูรถให้ดีครับถ้ารถไฟกำลังมาเนี่ยอย่าเดินเข้าไปนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยได้รับอันตรายหรือว่าเสียชีวิตมาแล้วนะครับ ตรงนี้นี่ก็เดินในย่านสถานีระวังประแจหนีบนะครับ เมื่อข้ามรางนี่ก็ให้ดูให้ดีครับว่าไม่มีรถไฟมานะครับถ้าข้ามแบบกระชั้นชิดเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะครับมีตัวอย่างเยอะแล้วนะครับสำหรับการข้ามรางโดยไม่มองสังเกตว่ารถไฟกำลังมานะครับ อย่าเดินผ่านช่องต่อรถจะถูกรถบีบนะครับ อย่านอนบนรถไฟครับอันนี้คำเตือนเลยนะครับ บางทีเนี่ยคนคิดสั้นนะครับไป นอนบนรถไฟครับจนอยากให้รถไฟทับครับจนเกิดการสูญเสียหรือว่าเสียชีวิตขึ้นมานะครับ ภาพนี้ก็คืออย่าขึ้นลงขณะรถกำลังเคลื่อนนะครับอันตรายนะครับ ถ้ารถไฟวิ่งอยู่แล้วเรา กระโดดขึ้นลงเนี่ยนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ส่วน2ภาพสุดท้ายด้านนี้ครับก็จะเป็นการเขียนคำเตือนว่า อย่าขีดเขียนข้างรถนะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของ อย่าข้ามทางรถไฟนะครับ ก่อนหยุดดูรถซ้ายขวานะครับ ก็เนี่ยครับทั้งหมดก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับ คำเตือนต่างๆครับในการข้อห้ามครับในการเกี่ยวกับ การใช้รถไฟหรือว่าข้อห้ามสำหรับคนที่ไม่ได้โดยสารรถไฟนะครับแต่อยู่บริเวณริมทางรถไฟนะครับ เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยก็จะมีทั้งสิ้น1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17มีอยู่ประมาณ17ภาพนะครับก็เป็น ภาพเขียนระบายสีนะครับ ฝีมือการเขียนนี่ก็ออกแบบครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นผู้เขียนภาพเหล่านี้นะ ก็อยู่บริเวณชานชาลาช่วงชานชาลาที่5นะครับ บริเวณของ สถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้นี่ อนาคตนี่ก็จะเป็นตำนานนะครับเพราะว่าสถานีรถไฟแห่งชาติเนี่ยจะถูกย้ายไปอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อในเขตจตุจักรของกรุงเทพนะครับส่วนสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยก็จะถูกลดความสำคัญลงไปนะครับ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวของภาพเขียนคำเตือนข้อห้ามต่างๆในการใช้รถไฟครับซึ่งเป็นภาพเขียนแบบระบายสีนะครับก็จะมีคำเตือนต่างๆทั้งสิ้น17ภาพนะครับก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ